ไปดูก่อนว่าวันนี้สี จิ้นผิงเจอใครบ้างนะวันนี้ก็หารือร่วมกับพลเอกเลืองเกืองประธานาธิบดีเวียดนาม ซึ่งหลังเสร็จสิ้นการหารือเนี่ยประธานาธิบดีเวียดนามก็ระบุว่าการมาเจอกันครั้งนี้เนี่ยนะก็ได้ผลเยอะมาก เพราะว่า นอกเหนือจากความร่วมมือทางด้านการค้าแล้วเนี่ย เรายังเสริมสร้างความไว้วางใจทางการเมืองกันด้วยเพราะว่าจีนกับเวียดนามเนี่ยมีประเด็น ข้อพิพาทกันอยู่ก็คือพื้นที่ในทะเลจีนใต้นะ ในทะเลจีนใต้เนี่ยจีนมีข้อพิพาทกับหลายชาติไทยไม่เกี่ยวเพราะไทยไม่มีพื้นที่ติดกับทะเลจีนใต้แต่มีไล่ตั้งแต่เวียดนามนะยาวไปจนถึงมาเลเซียบรูไนแล้วก็ฟิลิปปินส์กับฟิลิปปินส์นี่ดุหน่อยนะเพราะว่าเผชิญหน้ากันเยอะมากเนื่องจากมีจุดที่เป็นจุดพิพาทกันค่อนข้างเยอะแต่กับเวียดนามก็มีนะเวียดนามก็มี เพราะฉะนั้นผู้นำของเวียดนามประธานาธิบดี เอ่อเลืองเกืองบอกว่า มาเจอกันก็ได้ไก่เกลี่ยความเข้าใจกัน และได้คุยกันไปถึงอนาคต ถึงเรื่อง กลยุทธ์ว่าเราจะเอายังไงนะเพราะว่าต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยอยู่ตรงกลาง เนื่องจาก ทางหนึ่งก็ต้องทำการค้ากับสหรัฐ ทางหนึ่งก็ต้อง ทำให้จีน อยู่กับตัวเองด้วยนะเพราะว่า เวียดนามเนี่ยโดนสหรัฐขึ้นภาษีศุลกากรเยอะมากนะ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นประเทศแรกๆที่ได้เข้าไปเจรจา เพื่อจะขอลด ภาษีกับทางสหรัฐแต่ก็ยังทำไม่สำเร็จนะนั่นก็เป็นเพราะว่าสหรัฐยังคงติดใจว่าเวียดนามเนี่ย ไม่ได้ทำมาค้าขายแบบเพียวๆกับสหรัฐแต่ว่าพ่วงเอาของจีนมาด้วยแปลว่าอะไรแปลว่าจีนเนี่ยเอาสินค้ามาดั้มตลาดในเวียดนาม แล้วก็ใช้เป็นฐานในการส่งออกไม่ว่าจะเป็นส่งออกในรูปของชิ้นส่วนหรือเป็นการส่งออกสินค้าเป็นชิ้นๆนะเขาเรียก anti dumping ซึ่งสหรัฐบอกว่าอันนี้ต้องเคลียร์กัน แต่ประเด็นก็คือว่าเวียดนามกับจีนเขาก็ต้องมีความสัมพันธ์ต้องทำมาค้าขายกันแล้วก็เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กันมีประเด็นขัดแย้งกันด้วย เวียดนามจะไปคบ สหรัฐแล้วทิ้งจีนหมดมันก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้น การเจอกันของผู้นำจีนกับผู้นำเวียดนามก็เลยถูกจับตามาก ทีนี้ สำหรับสี จิ้นผิงเนี่ยการไปเนี่ย ก็มีเดิมพันเช่นเดียวกันนะ เดิมพันที่ว่าเนี่ย ก็คือ เอ่อเราไปดูบทวิเคราะห์ของ บี บี ซี นะผู้สื่อข่าวของ บี บี ซี Laura Bicker ได้เขียนไว้วิเคราะห์ท่าทีของสีต่ออาเซียนน่าสนใจมาก แต่ว่าก่อนจะดูบทวิเคราะห์เนี่ยดูนิดหนึ่งว่า เอ่อเวียดนามกับจีนลงนามอะไรร่วมกันบ้างนะ มีการลงนามข้อตกลงความร่วมมือมากถึง สี่สิบห้า ฉบับ และ บางฉบับเนี่ยเป็นความร่วมมือ เรื่องของ supply chain นะ supply chain ก็คือเวลาผลิตสินค้าตัวหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้มีชาติเดียวที่ผลิตแต่มันจะ มีความเกี่ยวพันกับหลายที่มากนะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างอะไรเดีย ปากกา iPhone ก็ได้นะ iPhone เครื่องนี้ มันเกี่ยวกับกี่ชาติ อันแรกเลยก็คือ ชิปนะที่อยู่ในนี้ มันมาจากไหน มันก็ต้องมี rare earth นะ rare earth ก็ต้องเอามาจาก ยกตัวอย่างโอเคจาก จีน แล้วหลังจากนั้น มันมีส่วนประกอบอะไรอีกนะที่ต้องไปทำ มันก็จะเยอะแยะมากมายเออพี่นายยกตัวอย่างอะไรแล้วไปไม่ถูกแต่เอาเป็นว่า supply chain เนี่ยต้นน้ำถึงปลายน้ำผลิตเอาเสื้อก็ได้ฉันขายเสื้อเลยเสื้อทารานะฮะ supply chain ของเสื้อมีอะไรบ้าง ถ้าเสื้อตัวนี้เป็นผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเริ่มต้นจาก ที่แอฟริกาซึ่งเป็นแหล่งปลูกฝ้ายที่สำคัญของโลกนะฮะ แอฟริกาก็ปลูกต้นฝ้าย แล้วหลังจากนั้น ทำอะไรต่อก็ต้องไปเก็บฝ้ายแล้วมาปั่น ปั่นฝ้ายที่ไหนนะ อาจจะปั่นในอียิปต์ อาจจะปั่นในที่ไหนก็ได้ในที่เขามีความเชี่ยวชาญ ปั่นเสร็จปั๊บเนี่ยพอได้เป็น ตัวผ้าแล้วเนี่ย มาไหนต่อ มาไทยนะมาทำอะไรมาเพื่อทำการ ฟอกย้อมนะ แล้วกว่าจะมาเป็นเสื้อไปไหนต่อกรณีของทาราเนี่ยไม่ได้ไปไหนต่อเพราะอยู่ที่ไทยต่อนะ ก็จะเป็นโรงงานไทยที่ตัดเย็บ หลังจากนั้นก็มาให้เราสวมใส่แต่ในหลายๆกรณีเนี่ยพอมาอยู่เมืองไทยปั๊บเนี่ย ผ้าที่ฟอกย้อมเป็นชิ้นๆแล้วเนี่ยมันจะถูกส่งไปยกตัวอย่างเช่น คนที่ ยกเลิกคำสั่งผ้านี้อยู่ยุโรป ถ้ามาฟอกย้อมเมืองไทยเสร็จเนี่ยมันก็จะต่อไปยุโรปเพื่อไปทำการตัดเย็บ หรือจะไปทำอะไรก็ตามเพื่อไปเป็นเสื้อเสร็จแล้วมันก็จะส่งกลับมาขายที่ประเทศไทยหรือประเทศไหนก็ตามที่แบรนด์นี้เขาทำการค้าอยู่ด้วย เราจะเห็นว่าเสื้อยืดหนึ่งตัวเนี่ยแล้วยังไม่นับพวกสีพวกอะไรที่อยู่ในนี้อีกนะ กระดงกระดาษพวกนี้ กระดาษมาจากไหนนะมันอาจจะไม่ได้มาจากเมืองไทยก็ได้อาจจะมาจากกัมพูชาหรือเปล่าเพราะว่าที่นั่นปลูกไอยูคาลิปตัสเยอะนะ อาจจะมาจากบางประเทศที่เขา ผลิตกระดาษโดยเฉพาะนะแล้วก็ไอเชือกตรงเนี้ยมันมาจากไหน มันมาจากอีกหลายประเทศคือเสื้อตัวเดียวเนี่ยมันคือความร่วมมือของมนุษย์ บางทีสิบประเทศยี่สิบประเทศอันนี้เขาเรียก supply chain แล้ว การประกาศสงครามการค้าของทรัมป์เนี่ยมันคือการพยายามหัก supply chain เพราะว่าถ้าเราฟังทรัมป์ให้สัมภาษณ์สิ่งที่ทรัมป์พูดก็คือว่าการขึ้นภาษีศุลกากรกับชาติต่างๆเพราะว่าจะเอาฐานการผลิตกลับมาที่สหรัฐ ฐานการผลิต ของสหรัฐจำนวนมากเนี่ยฐานการผลิตสินค้าสหรัฐจำนวนมากไม่ได้อยู่ในสหรัฐมันถูกย้ายออกมาแล้วมาประเทศไทยมามาเลเซียมาเวียดนามแต่ทรัมป์จะเอากลับไป พอจะเอากลับไปเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรถ้าเกิดเอาโรงงานผลิต เสื้อยืดกลับไปที่สหรัฐเนี่ย แปลว่าโรงงานที่พี่นาทำงานด้วยจะต้องปิดใช่ไหม นะ เพราะฉะนั้นเวียดนามเขาก็ไม่สบายใจเพราะว่าการประกาศสงครามภาษีของทรัมป์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ ราคาสินค้าของเวียดนามที่จะส่งไปสหรัฐจะสูงขึ้นเท่านั้น แต่มันคือในอนาคตมันจะทำให้สายพานการผลิตห่วงโซ่อุปทานห่วงโซ่การผลิตเนี่ยมันถูกตัดหักไป แล้วเวียดนามก็จะ ถูกทิ้งเพราะว่าสหรัฐจะเอาไปผลิตเองอะไรทำนองเนี่ยเพราะฉะนั้น ความร่วมมือของจีนกับเวียดนามเมื่อคืนที่ผ่านมา มีบางฉบับพูดถึงเรื่องของการ เอาการผลิตของสองชาติมาใกล้ชิดกันมากขึ้นคือทำห่วงโซ่อุปทานกันใหม่ไม่ต้องพึ่งสหรัฐนะ แล้วมันจะมีความร่วมมือทางด้าน เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์แล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวด้วย อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจะทำมาค้าขายกันมันต้องมีโครงสร้างพื้นฐานนะก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการสร้างทางรถไฟเชื่อมจีนกับเวียดนาม ทีนี้ไปดูการวิเคราะห์ของผู้สื่อข่าว บี บี ซี Laura Bicker เขาขึ้นหัวว่าทำไมประธานาธิบดีสีจิ้นผิงถึงมา Southeast Asia หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บรรทัดต่อมาบอกว่าที่สีจิ้นผิงมาเนี่ยเพราะว่า สีจิ้นผิงมองเห็นปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าขณะนี้เป็นสงครามเศรษฐกิจระหว่างจีนกับสหรัฐ และ ผู้นำจีนต้องการให้เพื่อนบ้าน ในเอเชีย ยืนอยู่ข้างปักกิ่ง แม้ว่าอีกขาหนึ่งชาติเหล่านี้กำลังเจรจาการค้ากับ สหรัฐอยู่ก็ตาม